สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงนี้ วงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ วันที่ สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน วันที่ ยี่สิบ กันยายน เป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษเนาะ ตามจริงมีโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบ เนาะ ทีนี้คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบ ของปีแล้วนะครับ ในการพยากรณ์ ดังนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นความเป็นจริงเหลือไตรมาสสุดท้ายก็คือตุลาพฤศจิกาธันวานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามไตรมาสสุดท้ายกันเนี่ยว่ามันจะเป็นแนวทิศทางไหนแต่เดือนแรกก็คือตุลาคมก่อนนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวงเยอะมากๆ แต่เดือนหน้าจะมีน้อยมากๆครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าจะแบ่งออกเป็นสองคลิป อี พี นี้เป็น อี พี แรก เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สอง แบ่งเป็นอย่างละสามดวงนะครับ จะได้ไม่เยอะเกินไป คุณจะได้ไม่ต้องเปลืองเน็ตในการดูแต่ละครั้งด้วยเนาะ แล้วก็ดูเยอะเกินไปเป็นน่าเบื่อนะครับ เอาเป็นกลางๆตัดเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูเลยสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างและคณะกันทางขวา ตะวันออกเฉียงใต้ได้ตะวันตกเฉียงใต้สิ ได้ทั้งราศีและคณาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีกัน ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราจำเป็นต้องดูดาวย้าย เพราะเนื่องจากว่าจะได้ดูการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆนั่นเองนะครับ แต่เดือนนี้ไม่มีการงานการเงินความรักนะครับ เพราะทำสองคลิปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน ก็คือดาวพุธย้ายดวงแรกพอดีนะครับ เข้าสู่ราศีตุล ราศีตุลเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะครับ วันที่หกตุลาคมหกเจ็ด แปลว่า หนึ่งถึงห้า อยู่ราศีกันทับลัคเป็นเกษตรนะครับ แต่ว่าเล็งกับราหูเนาะ ก็มีข้อดีข้อเสียบอกไปแล้วในเดือนที่แล้วนะครับ ก็ไปฟังได้ แต่คราวนี้เข้าสู่ราศีตุล ไม่มีดาวเล็งก็ถือว่าดี ทีนี้ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินก็ดีครับ ได้ตนุกระดุมพระตนุกระดุมพระมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าตัวเราเนี่ยเดินหาเงิน ก็แปลว่าเอาพูดง่ายๆ แปลกำปั้นทุบดินให้มันสวยๆหน่อย ก็หมายความว่าเราอ่ะจะมีเกณฑ์การเปิดช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติม ข้อดีก็คือเราจะได้เงินเพิ่ม แต่ข้อเสียคือทำไมเราต้องหา แปลว่ามันคือหมายว่ามันมากกว่าปกติ เพราะอยู่ดีดาวประจำตัวเข้าเรือนการเงินที่จะมีหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง แปลว่าเงินไม่พอหรือเปล่า หรืออะไร ถูกปะ เรามีหนี้มีสินหรือเปล่า ทำไมเราต้องไปไปไปเปิดช่องทางเพิ่มอ่ะ ถูกปะ หรือ อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ว่ามันมีช่องทางอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วเรามองเห็นเราก็อยากได้เพิ่มอ่ะก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้เป็นสินก็ได้อย่างเงี้ยครับมันมีสองกรณีแหละแล้วแต่ว่ามันจะเป็นทางไหนนะครับเอาเป็นว่าดีก็ได้ร้ายก็ได้ก็เอาเป็นว่ามองทั้งสองมุมได้เหมือนกันแล้วแต่เราจะเกิดเหตุการณ์ในมุมไหนนั่นเองนะครับแต่เป็นในทางที่ดีทั้งหมดเพราะว่าต่อให้เป็นหนี้เป็นสินแต่ก็ดีเพราะเราจะได้เงินมาไงก็ไปอุดรอยรั่วทางการเงินได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีแล้วยังมองไปในลักษณะของการงานได้ด้วยครับเพราะดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะครับกัมมะเนี่ยหมายถึงการงานหรือปัจจุบันนะครับไปลงเรือนการเงินแปลว่ามีเงินให้ใช้อ่าปัจจุบันมีเงินให้ใช้นะครับก็ถือว่า หกถึงสามสิบ ไม่แน่ใจเพราะว่ามัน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 เป็นครึ่งหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าครึ่งแรกอ่ะหนึ่งถึงสิบห้าแล้วกันนะครับครึ่งเดือนแรกอ่ะถือว่ามีเงินให้ใช้นะครับถือว่าโอเคมากนะครับ อ่ากัมมะกระดุมพระก็แปลว่างานที่ทำมันยังทำเงินได้อยู่มันยังไปได้เรื่อยๆมันยัง make money ได้อยู่ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงเรื่องของการงานกับการเงินเลยนะครับในเดือนนี้สำหรับภาพรวมเท่านั้นนะครับแต่บางคนอาจจะเสียในพื้นดวงชะตาอันนี้ต้องไปดูก่อนว่ามีคู่ศัตรูอยู่หรือเปล่าอย่างบางคนมีราหูอยู่เรือนการเงินอันนี้จะเจอเพศภัยนะครับจะกลับร้ายคือจะกลับดีกลายร้ายไปเลยนะครับอันนี้ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่า คือบางคนจะโทษว่า หมอดูอ่ะบอกทุกสำนักว่าดีแต่ทำไมเราไม่เห็นดีเลยตามจริงอ่ะเราเราเราไปพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือคือคุณยังไม่เข้าใจหรอกว่าเนี่ยมันคือภาพรวมไม่ได้เจาะจงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่บางคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วจะดูทำไมในเมื่อมันไม่ใช่ดวงฉัน ก็ดูไว้เป็นแนวทาง ว่า เออมันดีนะให้เรารู้ว่าโอเคมันมีช่องทางเข้ามาแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ทุกคนนี่ครับเข้าใจได้ยังอ่าและอย่างหนึ่งคือถ้าเวลามันร้ายอ่ะเราจะได้รู้ตั้งรับไว้อย่างน้อยไม่เกิดไม่เป็นไรแต่เราเซฟเงินไว้ก็ดีแล้วไงถูกปะครับรู้ทางหนีที่ไล่ก็ดีแล้วไงเผื่อมันเกิดเราจะได้หาทางแก้ได้ทัน เข้าใจหรือยังอันนี้คือจำเป็นต้องดูไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องดูนะครับจำเป็นต้องดูแต่บางอย่างมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้อย่าไปซีเรียสนั่นเองอาจจะแม่นบางเรื่องไม่แม่นบางเรื่องก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะมันคือภาพรวมเนาะอันนี้ต้องเข้าใจตรงตามนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ ดาวประจำตัวจบไปนะครับดาวดวงแรกต่อไปดาวดวงที่สองคือดาวเกตครับดาวเกตเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่เก้าตุลาคมหกเจ็ด แปลว่า หนึ่งถึงแปด อยู่ในราศีธนูนะครับทางนี้นะ แล้วมาทางนี้นะดาวเกตโคจรกลับด้านเขานะครับเออ ดาวเกตเลื่อนลงมาที่ราศีพิจิกนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเวนขวานะครับเกตเนี่ยลงมาที่สาชะสาชะคือสังคมเพื่อนฝูงการสื่อสารการติดต่อการพูดคุยการเจรจาการเซ็นสัญญานะครับ ก็จะมีความวุ่นวายครับวุ่นวายกับคนคนมากหน้าหลายตาวุ่นวายไปหมดนี่ดาวตั้งสามดวงนะอยู่ในเรือนสังคมอยู่ในเรือนเพื่อนเพื่อนก็เยอะมากคนก็มากความหาข้อสรุปยากแต่ก็ดีเพราะว่า มันมี connection ข้อดีคือมี connection และเป็นภพที่ดีก็เลยหมายถึงว่า ดีแต่มันเล็งกับดาวสองดวงนี้ด้วย ไอ้มฤตยูกับเกตเนี่ยเล็งกันไม่ดีนะครับเพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับ แต่คือมันดาวคู่ศัตรูเลยนะไม่ใช่ดาวที่หมายถึงว่าแบบมาจากภพเสียนะภพเสียยังไม่เท่าไหร่นะแต่ดาวคู่ศัตรูคือไม่ดีนะครับ เป็นอะไรที่ต้องระวังอันดับแรกและดาวเกตจะอยู่ในราศีพิจิกสองเดือนโดยเฉพาะอาจารย์ผมจะบอกว่าใครที่มีดาวเกตอยู่ในเดือนอริมรณะวินาศอยู่ในพื้นดวงเกิดเนี่ยถ้าเผื่อมาเจอมฤตยูอย่างเงี้ยคือร้ายนะครับจะบอกให้ไม่ใช่ดีนะเพราะมันจะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดย คาดไม่ถึงหรือไม่คาดฝันอยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์นั้นโดยไม่คาดฝันเช่นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อ่าอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดี มันกลับกลายอะครับเข้าใจปะเออมันกลับกลาย จากเพื่อนที่รักกันรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันแต่กลับกลายเป็นศัตรูกันเข้าใจไหมคำว่ากลับกลายมันเป็นอย่างนี้ อย่างเขาบอกว่าตกลงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะเดี๋ยวจะเซ็นสัญญากันปรากฏว่าวันถึงวันพรุ่งนี้ปุ๊บเขาแคนเซิลไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยครับกลับกลายเป็นอีกแบบเห็นหรือยังมันโดยไม่คาดฝัน เขาเรียกว่ากลับกลายเข้าใจหรือยังนะครับความสำเร็จที่น่าจะได้แต่กลับไม่ได้เพราะ ไอเนี้ยคือต้นเหตุอันเนี้ยคือ ผล ดังนั้นเนี่ยเกตจะย้ายเก้าตุลาคมใช่ไหมเซ็นสัญญาก่อนเลยวันที่แปดได้ไหมถ้าเผื่อเขาว่างนัดเซ็นไปเลยในเรือนพันธุเนี่ยดีเพราะไม่มีดาวเล็งนะครับ เซ็นไปก่อนก่อนจะวันที่เก้าเพราะเก้าปุ๊บมีปัญหาเลยครับ กลับกลายไปอีกแบบเออระวัง ถามว่าไปในทางที่ดีได้ไหมมันก็ได้แต่ส่วนมากไปในทางที่ร้ายไม่ใช่ดีครับเพราะว่ามันมีดาวคู่ศัตรูอ่ะเป็นทางที่ดีก็มีเอาเอางี้เป็นทางที่ดีก็มีร้ายก็มีอยู่ที่เราเสริมเสริมแรงกรรมเนี่ยไปในทางไหน แต่เมื่อเรารู้แล้วว่ามันจะกลับกลายไปอีกแบบดังนั้นเนี่ยเราวิธีการคือ อืมให้เขาเซ็นสัญญาไว้ก่อนให้เขาอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อืม นัดแนะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะครับ คือหมายถึงว่าให้เขาบิดพลิ้วคำพูดไม่ได้อะพูดง่ายๆคุณไปจัดการเอาเองอะไรก็ได้ที่จะเป็นเครื่องการันตีว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจอย่างเช่นเขาจะไปดูบ้านจะขายซื้อจะขายบ้านแต่เขาบอกงั้นขอมัดจำไว้ก่อนอย่างน้อยเราได้มัดจำก็ยังดีถูกป่ะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยถูกป่ะอยู่ดีเขามาแคนเซิลเราเฉยๆอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นเนี่ยก็คืออย่างน้อยได้อะไรบ้างก็ยังดีก็คือทำอะไรก็ได้ให้เขาบิดพลิ้วเราไม่ได้ อันเนี้ยคือไปทำโอเค นี่คือวิธีการแก้อันนี้บอกหมดแล้วนะเนี่ยคือตามจริงอ่ะไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้แค่อธิบายบอกคือผมจะชอบเป็นแนวนี้แหละคือชอบชอบแก้ให้ชาวบ้านไปแล้วตัวเองก็แบบเขาไม่มาดูดวงแล้วอ่าเราก็ไม่ได้ตังค์อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเออถ้าบอกได้ก็บอกช่วยๆกันไปเพราะว่าเราก็เดือดร้อนเขาก็เดือดร้อนแหละเนาะคนที่มาดูอ่ะก็เลยอ่ะอ่ะบอกได้ก็บอกนะแต่ว่ามากกว่านี้ก็จะไม่บอกละนะครับ ประมาณนี้นะครับเราช่วยเหลือใครก็ต้องมีเผื่อใจรับไว้ด้วยว่าเออเดี๋ยวมันจะเจ็บ อ่ะประมาณนี้นะครับบอกได้แค่นี้ทีนี้ไอ้ดาวสามดวงเนี่ยพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์ดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยดวงที่สามวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ด ในคู่ธาตุน้ำเนี่ยนะอา เกือบจะเป็นอาสิติธาตุน้ำแต่ไม่ได้คือมันจะมีแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าอาสิติธาตุน้ำปลอมๆอ่ะได้แต่ถ้าเป็นอาสิติธาตุน้ำจริงไม่ใช่เพราะว่าดาวเกตเข้ามามันทำให้เกินนะครับถ้าพุธศุกร์อยู่สองดวงอันนี้คืออาสิติธาตุน้ำนะครับ คือโหราศาสตร์เนี่ยอย่างจันทร์คุรุสุริยาเนี่ยหลายคนบอกว่าดวงทักษิณนะได้แต่ตามจริงดวงทักษิณไม่ได้จันทร์ครุสุริยานะครับเพราะว่าไม่ได้เกิดลัคนาที่เป็น ตัวที่เขาจะได้เกณฑ์นั้นนะครับเออมันมีด้วยนะ หลายคนไม่รู้นะครับหลายคนคิดว่ามีจันทร์ครุสุริยาอยู่ในราศีทวารก็คือใช่ตามจริงไม่ใช่ถ้าบอกว่าเป็นเทียมอ่ะใช่เป็นจันทร์ครุสุริยาแบบเทียมนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ประคอคู่ธาตุน้ำแบบเทียมนะครับแต่ไม่ใช่แบบจริงเนาะต้องไม่มีเกตถ้าแบบจริงอะนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเกตแทรกกลางยังไงก็ไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ แปลว่ามีเสน่ห์มาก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 แบบล้นเหลือแต่มันก็ดึงมาปัญหามาได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับราหูเล็งรักไงเออไอคนเข้ามาเนี่ยต้องระวังให้มากดูให้ดีหัวนอนปลายเท้าเขาคือต้องดูตั้งแต่หัวยันเท้าอ่ะนะครับอาจจะดูนิสัยไม่ดีนะคนที่ดูคนอื่นเขาแต่หัวยันเท้าเนี่ยมันดูเหมือนเหยียดนะครับ แต่เราจำเป็นต้องดูเพราะไม่งั้นเราก็จะต้องเดือดร้อนเองนะครับเราต้องดูที่มาที่ไปของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราโดยเฉพาะคนใหม่ขนาดคนเก่ามันยังคาดไม่ฝันเลยนี่ไงกลับกลายเห็นหรือยัง ไอ้ไอ้คนใหม่มันจะไว้ใจได้ไงจริงปะดังนั้นเราก็ต้องระวังตัวเอง protect ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับใครจะเสียหายช่างมันแต่เราต้องไม่เสียหายถูกปะคือเราคือนาทีนี้เราต้องรอดใครจะไม่รอดก็ช่างเขาเราเอาตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเราชนะแล้วเราจะไปช่วยใครก็ได้แต่เมื่อเราไม่ชนะเราแพ้เราไม่มีจิตใจจะไปช่วยใครได้หรอกถูกไหมครับเราไม่มีหน้าจะไปช่วยใครได้ด้วยเพราะเราไม่ success คนที่ success เท่านั้นที่สามารถช่วยผู้อื่นได้นะครับดังนั้นอย่าไปเตี้ยอมค่อมนะ ผมอย่าพยายามคือช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่จะไม่เกินกำลังนะครับเออต้องระวังคำนี้มากๆช่วยคนอื่นได้แต่ต้องไม่เกินกำลังนะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้ พอเสน่ห์เยอะก็อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาโดย คือดึงดูดคนที่จะเข้ามานั่นเองนะครับดูภาพลักษณ์กับความสำเร็จแต่มันมาเข้ามามันกับมีผลประโยชน์ประมาณนี้เห็นหรือยังมันเป็นรูปกากบาท เห็นหรือยังนะครับอยู่ในเกณฑ์ลัคนาทั้งอ่าอยู่ในสิ่งที่ถึงลัคนาทั้งหมดไอ้นี่ก็เล็งไอ้นี่ก็โยกไอ้นี่ก็ตรีโกณถึงลัคนาทั้งหมดเห็นไหมครับ ทั้งดีทั้งร้ายหมดเลยดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าไปในด้านดีก็ได้จะไปในด้านเสียก็ได้บางคนจะงงตั้งแต่แรกว่าตกลงดีหรือเสียบอกไว้เลยว่า โหราศาสตร์มีทั้งดีทั้งเสียไม่มีข้อไหนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อไหนเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจไหมว่าดีเรื่องไหนร้ายเรื่องอะไรคือหลายคนอาจจะไปฟังคำพยากรณ์สำเร็จรูปอะนะว่ามีทางเดียวแล้วก็บอกไปเลยจบ แต่ตามจริงมันไม่ใช่ครับ คนเรามีทางเลือกเสมอไม่งั้นคุณจะมีทางแก้ทำไมถ้างั้น จนก็บอกว่าจนทั้งชาติอย่ารวยสิ ที่โอ้เธอไม่รวยหรอกอย่าอย่าไปหวังจะรวยในชาติเนี้ยดวงเธอมันดวงเธอมันจนเธอจะไปรวยทำไมเธอก็จนจนเจียมตัวอย่างเงี้ยไปสิอ่ะถ้าเป็นคุณคุณจะท้อใจไหมล่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกว่าอ๋อไม่หรอกดวงคุณน่ะถึงจะเกิดมาจนก็จริงนะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ทะเยอทะยานถีบตัวเองขึ้นมาได้เห็นไหมเจ้าสัวน่ะเสื่อผืนหมอนใบมาแต่ อ่าจีนแตก ตอนนี้รวยเป็นเจ้าสัวกันเยอะแยะก็ยังเป็นได้เห็นไหมพลิกโอกาสมีคนเรามีพลิกโอกาสได้เธอก็ทำได้เห็นไหมให้กำลังใจแบบนี้ใครๆก็โอโอเคอย่างน้อยเขายังมีต้นแบบมีตัวอย่างให้เป็นเขาก็ยังมีกำลังใจเห็นไหมครับถามว่าคุณยอมคุณชอบแบบไหน ในเมื่อคำพยากรณ์มันตรงอย่างเดียวไม่มีดีอ่ะเออแล้วมันจะดีได้ยังไงแล้วเขาก็ทายดีกันหมดไงเพราะว่าถ้าเปิดทายร้ายมันก็จะตรงไปเลยถูกปะก็คือปิดดวงไปเลยอ่าแต่ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลย อ่าพูดในทางอวยไปเลย แต่ว่าผมจะพูดทั้งดีทั้งร้าย อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะทำด้านดีหรือด้านเสียทำด้านเสียคุณเจอด้านนี้นะคุณเป็นแบบนี้นะเดินทำด้านดีคุณได้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับก็เลือกเอาสิก็แล้วแต่คุณคุณอยากได้แบบไหนถูกปะครับ เราไม่มีสิทธิ์เลือกให้คุณแต่คุณต้องเลือกของคุณเองเพราะมันเป็นกรรมของคุณเข้าใจหรือยังครับทุกอย่างอ่ะคือผมพยายาม based on พื้นฐานความเป็นจริงไม่ใส่สีตีไข่ให้มาก พยายามแบบ มองโลกทั้งสองด้านบอกทั้งสองมุมว่าถ้าไปด้านดีจะเป็นด้านนี้นะไปด้านร้ายเป็นด้านนี้นะ มีบางคนก็เข้าใจบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่เข้าใจเพราะอยากได้คำพยากรณ์สำเร็จรูปผมก็ให้ไม่ได้เพราะว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่อะเป็นคนที่เขาชอบมีเหตุผลซะด้วยสิและอย่างหนึ่งคือผมได้เงินจากคนที่เขาชอบมีเหตุผลดังนั้นผมจำเป็นที่ต้องเลือกทางนี้นะครับผมอาจจะพูดเยอะพูดมากหลายคนไม่ชอบก็เข้าใจ เข้าใจนะครับไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ทำให้ไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องพูดเยอะพูดมากเพราะให้มีหลักการเพราะคนเขาชอบแบบนี้คนที่มาดูดวงส่วนตัวเขาให้เงินผมอ่ะเขาเอาเงินมาให้ผมอ่ะให้ผมเลี้ยงดูมีชีวิต ทำงานได้มีเงินน่ะนั่นแหละเราก็ต้อง support เขาทางนี้ครับจำเป็นเนาะมันมีทางเลือกทางเดียวครับไม่มีสองทางอ่ะโอเค อ่ะสิบห้านาทีพอดีดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปที่สองนั่นครับแต่ว่าต้องครบสิบสองราศีก่อนนะเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันเนาะดูฉากหลังมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ